เกิดอะไรขึ้นทำไมบอสบิ๊กร้องไห้ พวกเรารักบอสนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับบอสบิ๊กไปชมคลิปพร้อมกันจ้า
โอ้ ทนายเลย
ไม่คือบอสตั้งใจและทุ่มเทกับทุกคนมาก จนไม่ได้คิดว่าแค่เรื่องแค่นี้มันทำให้เราแบบว่ามีปัญหากันได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือให้มองกลับไปวันที่ตัวเอง มีความสุขสิถูกไหม ทุกคนเหนื่อยหมดเลยบอสก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่บอสเหนื่อยเพราะเรื่องเยอะมาก ไม่ใช่ว่าแบบว่าเอาความเหนื่อยแค่เดียวมา
ครับเอ็นพอให้แน่เด้อครับ
อะไรก่อน
เอ็นพอให้แน่เด้อ
อะไรอะไรดีก็ให้เอาอะไรบ่ดีก็จะเอาเจ้าของ อะไรพัฒนาตัวเองอะไรไม่ได้ทำตัวเองพาตัวเองไปที่สุดทำเราอยู่กับคนที่เราพาไปได้อะเราทำไป อะไรบอกอะไรสอนอะไรบอกอะไรจำไว้ อะไรบ่ดีที่ไหนจะของพลาดอยู่เดี๋ยวอย่าเหตุ ใจบอตามไปที่อยู่นี่อ่ะไม่มีวันอดตายแน่นอน
ร่างกายแข็งแรงนะครับพักผ่อนหลายๆครับ ดูแลสุขภาพเด้อ เสียงแหบเสียงหาย
ร้อยไร
เอาไปไหว้พ่อเดี๋ยวนี้
เอาจะมาให้ลูกเอาไว้พ่อพอเร็ว
เอาตัวแทนเพื่อนๆเนาะเมื่อวานก็แบบว่าหนูอยากจะขอขมาขอโทษแทนน้องๆที่พี่แบบว่าอาจจะพูดแบบไม่ถูกใจกันอะไรอย่างนี้ น้องก็รู้เข้าไม่ถึงตัว พวกเราก็อยากจะขอโทษแล้วก็อยากจะเป็นความเป็นพ่อให้น้อง ให้กิจการงานเจริญรุ่งเรืองแล้วก็รวยๆเป็นที่รักของทุกคนอย่างนี้ตลอดไป
ขอบคุณมากขอบคุณมาก อย่างที่บอกว่า บอสทำทุกวันเนี่ยเพื่อทุกคน ไม่อยากให้ทุกคนเอาความเหนื่อยเป็นที่ตั้ง ให้เอาเหตุผลมาที่ตั้ง ให้นึกถึงวันที่ตัวเองอยาก ทำอยาก จะเป็นอย่างเงี้ย บอสก็ทำให้มันดีที่สุด อยากให้ทุกคน perfect ที่สุด ไม่ใช่ว่าทำออกมาแล้วเป็นแบบ สิ่งที่บอสทำบอสบ่นบอสว่านี่อยากให้ทุกคน ได้รับ ถูกไหมไม่ใช่ว่า บอสจะทำให้พวกเธอลำบากใจหรือเหนื่อยมากขึ้นนะ ถ้ามีอะไร ให้คิดก่อนพูด คิดก่อนที่จะ ทำ เพราะท้ายแล้วมันมีผล ต่อการที่เราพูด บอสไม่เคยหวังอะไรจากพวกเธอทุกคนเลยหวังแค่ว่าทุกคนเรามีงาน ทุกคนโตทุกคนออกไปมีคนจ้างมีอะไรอย่างเงี้ย เนาะ แต่ไม่อยากให้คิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องอะไรแบบนี้มากมายขนาดนั้น เพราะว่าสุดท้ายแล้วเรามีกันแค่นี้ เออ แต่เมื่อวานเนี่ยยอมรับว่าเสียใจจริงๆ กับสิ่งที่แบบได้ยินแล้วมันแบบว่า คือมัน นั่นแหละ
เอากอดบอสหน่อยกอดบอสก่อนไหมหน่อย
รักรักรัก
โอ้ย
สู้อย่างนั้นไหนยังไงไม่ได้เห็นว่าปากใหม่เนี่ย โอ้ ละนายเลย
ไม่คือบอสตั้งใจจะทุ่มเทกับทุกคนมาก จนไม่ได้คิดว่าแค่เรื่องแค่นี้มันทำให้เราแบบว่ามีปัญหากันได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือให้มองในวันที่ตัวเอง มีความสุข ถูกไหม ทุกคนเหนื่อยหมดเลยบอสก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่บอสเหนื่อยกว่าเรื่องเยอะมาก
เห็นคลิปแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยน้ำตาไหลนำพวกเรารักบอสนะครับ เอาจริงๆ ครั้งนี้สงสารบอสเลย ช่วงนี้ดูเหนื่อย ไหนจะเรื่องดูแลวง ไหนจะเรื่องส่วนตัวอีกเป็นกำลังใจให้บอสกันเยอะๆนะคะทำงานที่อื่นลำบากกว่านี้เยอะถ้าขี้คร้าน งานนี้จะไปทำอะไร โอกาสมาต้องรีบทำเอาบอสเป็นตัวอย่างเด้อ ตื้นตันนำบอสสู้ๆนะทุกคนเพื่อครอบครัว สุขสันต์วันพ่อนะคะ คุณพ่อคุณเก่งของน้องนาริตะและโตเกียวขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยทุกเส้นทาง ไม่เจ็บไม่ป่วยเด้อ อายุยังน้อยแต่ภาระมากมายนักสู้นะคะบอสบิ๊ก บอสบิ๊กมีลูกที่น่ารักแล้วหลายคนรวมถึงศิลปิน แดนเซอร์ค่ายโตเกียวมิวสิกจ้า จังไหนก็ยินดีนำบอสดีใจนำบอสนะคะเนาะนี่คือคอมเมนต์จากชาวเน็ต FC ค่ะ อยากให้ทุกคนในวงเข้าใจบอสบิ๊กว่าเขาตั้งใจทำเพื่อทุกคนมากขนาดไหน บิ๊กน่ารักของยายาย FC ทุกคนรักบิ๊กรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอให้สู้ๆวันพ่อต้องเป็นพ่อให้น้องๆในวง โตเกียวขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นล่มโพล่มไทรเด้อบอสบิ๊กเด้อ บางคนก็บอกว่าร้องไห้ตามเลยค่ะสงสารบอสบิ๊กสงสารบอสบิ๊กมากๆ ฉันสงสารบอสบิ๊กมากคงเสียใจมาก อยากทำให้ลูกๆมีเงินมีชีวิตที่ดี จนเหนื่อยขนาดนี้ไม่สบายก็ยังทำงานเพื่อลูกๆ ความดีคิดให้ผู้อื่นมีความสุข สงสารบิ๊กเป็นเดอะแบกให้วง แต่วงไม่สามัคคี แต่ยังไงแล้วขอให้บอสบิ๊กสู้ๆ และให้ลูกๆศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิกรักบอสบิ๊กมากๆนะคะ ในใจมีหมื่นล้านคำ แต่ที่ลึกสุดกว่านั้นคือคิดถึงลูก บอสบิ๊กคงคิดถึงลูกมาก น่าเห็นใจมาก แต่ก็รอและสู้ต่อนะคะบอสคนเก่ง คิดเห็นคนอื่นที่เขาอยากเข้ามาทำงานกับบอสเด้อ มีงานดีๆกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะจ๊ะ มาฟังคอมเมนต์ต่อมาค่ะ บอกว่าเหนื่อยแต่ได้เงินนะคะ เอาบอสเป็นตัวอย่างนะทุกคน ตั้งแต่ติดตามบอสมาไม่เคยเห็นบอสบ่นว่าเหนื่อยเลย หาแต่งานให้วงไม่เคยได้พักผ่อนด้วยซ้ำเป็นกำลังใจให้บอสทุกคนนะคะ องค์กรเริ่มใหญ่ขึ้นปัญหาก็เยอะขึ้นนะกำลังใจ คนที่สร้างสรรค์คนที่สร้างคนเลิศมากค่ะบอสบิ๊กกอดกอดกอดสู้ๆนะคะบอสบิ๊กเก่งแล้วสู้ๆซึ่งชาวเน็ต FC บอกว่าข่อยฟ้าวเลื่อนก่อนว่าสันข่อยสิฮ้องไห้เพิ่นว่านะคะเนาะมีแต่คนฮักบักหลาเด้อบอสบิ๊กเป็นจังใดกับเป็นกำลังใจให้เห็นบอสร้องไห้2ครั้งแล้ว ครั้งแรกใส่เสื้อสีดำในห้อง แต่งตัวครั้งที่2ใส่เสื้อสีขาวคือวันนี้คงมีหลายเรื่องทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องงานเห็นใจบอสนะ ร้องออกมาค่ะ ระบายออกมากำลังใจนะบอสนะ สงสารบอสคงเหนื่อยจริงๆทำหลายอย่างส่งกำลังใจให้ค่ะ ผู้ชายคนนี้ทำเพื่อคนอื่นมาโดยตลอด อย่าทำให้เขาเสียใจนะลูกๆ ทุกคนกอดคนดีไว้นะ สงสารบอสบิ๊กเป็นกำลังใจให้บอสกันนะคะทุกคน รักนะครับร้องตามเลยรู้ว่าเหนื่อยครับ เพราะมันหลายเรื่องเหลือเกิน เป็นกำลังใจบอสบิ๊กเกิดอะไรขึ้นทำไมบอสบิ๊กร้องไห้ พวกเราแดนเซอร์ศิลปินโตเกียวมิวสิกรักบอสนะครับสิ่งไหนช่วยบอสได้ก็ช่วยกันนะเด็กๆ บอสทำวงเพื่อทุกคนให้มีงาน ให้มีเงิน กอดกอดอย่างน้อยบอสก็ยังมีลูกๆโตเกียวมิวสิกส่งกำลังใจให้ทุกคนนะจ๊ะ พี่น้องมีคอมเมนต์ให้กำลังใจทางบอสบิ๊กสามารถคอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปได้เด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ค่ะ พี่น้องขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนำกันสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีค่ะ